สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเข้าป่ามาสำรวจป่าล่องเบิง ว่าเฮาสิ ได้หยังติดไม้ติดมือออกไปจากป่าบ่นะพี่น้อง แล้ววันนี้พาพี่น้องมา หาเข้าป่าครับพี่น้อง วันนี้พาสำรวจป่าครับไปครับผมไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ เอาบ่ได้เอาเสียมนะใส่มีดเอาพี่น้อง ใส่มีดก็ได้คือกันครับ นอนนอกๆเอา โอ้พี่น้อง มึงหน่อไม้นอนนี่ บักใหญ่เลย นี่แหละครับผมเข้าป่า หาแนวอยู่แนวกิน หน่อไม้ใหญ่ นี่ครับผม บิ๊กเบิ่มครับบิ๊กเบิ่ม โอ้ เอายากนี่นั่นนี่อยู่ใน เอายากเพราะว่า มันนี้เขาเอามีดมานะพี่น้องเนาะ นี่ ปั๊บ ได้ ยุงหลายยุงหลาย เออยุงลายพี่น้อง นี่ครับผม น้ำค่อนข้างจะไหล โอ้โห เอาได้บ่ น้ำเนาะ ใส่สูตรหักเลยพี่น้อง น้ำเนาะครับพี่น้อง น้ำไม่น้ำ หักมาแล้ว หักเลย ตุมุติมิอยู่นะมัน นี่หักเลยบ่ น้ำไหม น้ำกินมือ จริงๆเอาบ่กี่กว่ากับพ่ออะไรได้พี่น้องกันมัน อันนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ต้องใส่มีดครับ ใส่มีดใส่มีดใส่มีดซอย เออ มาแล้ว นี่ครับผม ขอเดี๋ยวได้เนี่ย อืมได้อีก นี่แหละผม แนวใดเฮา ขึ้นมาเลย ครับผม สิมีอันอยู่ดินน้ำนี่ครับพี่น้อง นี่อันนึง กันนี่ครับอันนึง นี่ครับผม โอ้มันเห็นได้การ นี่ งาม ครับผม แบบนี้ แบบนี้ เอาครับพี่น้อง ต้องยื่นมือเข้าไปครับ นะครับ โอ้อีกนอนหนึ่งอยู่พุ่น โอเคพี่น้องได้แล้วครับ โอ้ยพี่น้อง งามเลยนอนนี่ นี่ครับผม สวยๆ ปั๊บปุ๊บปั๊บอืม โอ้ งามอยู่ครับ นี่ครับผม เอแนวที่เขาได้เนาะ นี่เป็นกระสอบอยู่เลย ผมหาข้าวเดี๋ยวผมพอแล้วผมเอาแค่พออยู่พอกินพอได้ต้มนะครับพี่น้องเอาไปต้มกับ ป่นกับเจียว เก็บจากต้มน้ำใหม่ครับพี่น้องน้ำใหม่ออกแล้ว ห่อนพี่น้องเอ้ย ทั้งห่อนทั้งยุ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ยุ่งในป่าไล่แห้ง เอ้ย เอาพี่น้องนี่นะผลงานเขา น้องใหม่ กระสอบหนึ่ง <laughs> กระสอบมาใส่เลย พอได้ต้มเนี่ยแจ่วครับพี่น้อง เอากินกับป่น ก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ